คนนี้ครับผู้จัดการ เค เอฟ ซี ครับลูกนี้จะตีครับ โอ้โหไม่อยากจะบอกครับว่ามันไม่โดน
เม็ดหนึ่ง
คนถ่ายนะครับสไตล์คุณบาร์เบอร์ครับอุดหนุนได้
ครับไอ้คนภาคล่อหมูหมดไปแล้วครับ
<laughs> ไอ้มันเฝ้าอ่ะ
บอกแล้วครับว่าอย่าให้นั่งเฝ้ากับแก้มข้าวยังไม่ได้กิน ผมขอโทษด้วยครับ โอ้มันไม่มันไม่มันก็เหลือเยอะอยู่เลยเมื่อกี้
เอากะเพราไข่เยอะมามา ห้าสิบบาท เก็บตังค์ที่พี่บอย
ครับ
จัดมา
เขาใช้ผมไปซื้อกับข้าวอีกแล้วครับ ผมก็ต้องไปอย่างโดยดี
นี่ลูกช่างกล้องฮะ กะจะลงจริงๆเหรอพี่
เอ้าพี่ลงไปแล้วนะ เอ้าแกไปกดดูเลย YouTube อ่ะ เปตองเอื้ออาทรอ่ะ เออ
ไปตองคนเมานะ
อืม
เชื่อเขานะถ่ายตลอด แต่ขี่ไม่ นี่ครับป้อม ขาดคนภาคไม่ได้อะ เลยพี่แซมขาดคนภาคไม่ได้
ไม่ได้เกลียดแล้ว
แกไม่อยู่เขาโยนดีเลย
ตายอย่านั่ง เพื่อน รู้ไหม